สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่นะคะ สมัครรับฟรี 399 บาท เพื่อเป็นทุนการทำงานนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
สำหรับเว็บงานออนไลน์ที่แอดจะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขุดนั่นเองนะคะ ให้เราเช่าเครื่องขุดนั่นเองนะ พูดง่ายๆก็ให้เข้าใจกันนะคะ ส่วนสมาชิกฟรีนะคะเขาจะมีทุนให้อยู่ 399 บาท เพื่อจะนำไปเช่าเครื่องขุดนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของวิธีการสมัครนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ ส่วน 2 ช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่ 6-8 ตัวขึ้นไปนะคะ จะเป็นตัวเลขผสมกับภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ กดรับ OTP นะคะ หลังจากที่ทางระบบเขาส่งมาให้นะคะ ก็นำตัวเลขนั้นมากรอกตรงนี้นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางเว็บเขาก็จะนำเราเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับสมาชิกฟรีนะคะ เราก็กดไปตรงที่คำว่าลงทุนนะคะ กดไปที่คำว่าลงทุนนะคะ จากนั้นให้เราดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่มีตรงนี้อยู่นะคะ ที่เขาเขียนว่า 399 และขีดค่านะคะ มีมูลค่าอยู่0 บาทนะคะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วกดคำว่ายืนยันนะ จากนั้นเราก็จะได้เครื่องขุดมานะคะ อันนี้แอดทำการยืนยันแล้วนะคะสำหรับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เติมเงินเข้ามาลงทุนนะคะ อันนี้จะเป็นรายชั่วโมงในการลงทุนนะคะ จะได้ชั่วโมงละ 55 สตางค์นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 199 บาทนะคะ ตรงนี้รายชั่วโมงอยู่ที่1บาท16 สตางค์นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่399 บาทนะคะ ส่วนเรทอื่นๆนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นรายชั่วโมง ตรงนี้เป็นเงินที่เราต้องลงทุนนะคะ นี่นะคะ เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะลงทุนเพิ่มนะคะ สำหรับสมาชิกที่ไม่อยากลงทุนเพิ่มนะคะ ก็กดที่ตรงนี้เลยนะคะ กดตรงนี้นะคะ ทุกๆชั่วโมงเราก็จะมีรายได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้ารับเงินตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของยอดตรงนี้นะคะเขา จะรันให้เราทุกชั่วโมงเลยนะคะ เราก็มากดรับเอานะคะ กดรับเอาตรงนี้นะคะ ตรงรายรับนี่นะคะ สำหรับยอดเงินตรงนี้นะคะ ที่เป็นสินทรัพย์รวมนะคะ ยอดตรงนี้เราสามารถถอนเงินออกได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกใหม่ที่เขาเช่าเครื่องขุดขึ้นมานะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำ60 บาทนะคะ สามารถถอนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาทำการของเขา 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ช่วงเวลาในการถอนนะ ส่วนการถอนนะคะ ให้มากรอกตรงนี้นะคะ ข้อมูลบัญชีธนาคารเนี่ยค่ะ ให้มากรอกให้ครบถ้วนนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะ ชื่อนามสกุลของเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นอีเมลที่ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น บัญชีเลขบัญชีธนาคารของเรานะคะ ตรงนี้เป็นชื่อธนาคารของเรานะคะ ตรงนี้ เป็นรหัสการถอนเงินนะคะ สามารถ ตั้งได้ 8-10 ตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของตรงนี้นะคะคำว่า Mission นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นสำหรับสมาชิกที่เราเชิญนะคะ คือที่เราเชิญเพื่อนและเพื่อนเติมเงินนะคะ เราก็จะมีรายได้ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อน 5 คนนะคะ แล้วก็ทั้ง 5 คนนั้นเขาเติมเงินนะคะ แล้วก็ สามารถมากดรับเงินตรงนี้ได้นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 100 บาทนะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อน 10 คน เพื่อน 10 คนนั้นเติมเงินทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะได้เพิ่ม 200 บาทนะคะ เรทแต่ละรายได้นะคะ มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนเงินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มรายได้ด้วยนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ต้องการเชิญเพื่อนนะคะ ก็กดคำว่า ตรงนี้นะคะ คำว่าเชิญเพื่อนนะคะ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ หรือจะเป็นกลุ่ม LINE นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะโพสต์หาสมาชิกได้เช่นกันนะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ดูกลุ่มที่เขาโพสต์เกี่ยวกับงานออนไลน์จริงๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเฉพาะอย่าไปโพสต์รบกวนเขานะคะ มาดูในส่วนของการเติมเงินนะคะ เติมเงินสำหรับคนที่อยากจะ เช่าเครื่องขุดเพิ่มนะคะ จะเป็น power bank ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินได้ตรงนี้นะคะ เติมเงินตรงนี้นะคะ กดเติมเงินไปเลยนะคะ อันนี้แอดยังไม่ได้ตั้งค่าอีเมล เดี๋ยวแอดขอตั้งค่าก่อนแล้วกันนะคะ แอดตั้งค่าอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ กดที่คำว่าเติมเงินเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะนำเงินเข้ามาลงทุนซื้อเครื่องขุดเป็น power bank นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกจำนวนเงินได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นต่ำที่ 199 บาทนะคะ หรือจะเป็น 399 นะคะ สามารถเลือกเรทตามที่ช่องนี้กำหนดเลยนะคะ สมมติว่าที่ 199 นะคะ จากนั้นเราก็กดคำว่าเติมเงินได้เลยนะคะ จากนั้นแอดขอแนะนำว่าให้เลือกที่สแกนนะคะ กดที่สแกนแล้วก็กด confirm ไปเลยนะคะ จากนั้นทางเว็บเขาจะลิงก์ให้เราไป ที่สแกนนะคะ จากนั้นให้เราเข้าแอปธนาคารนะคะ เข้าแอปธนาคารนะคะ นี่นะคะ จากนั้นให้กดตรงนี้นะคะ กดที่คำว่าสแกนตรงนี้นะคะ เข้าแอปธนาคารแล้วกดที่คำว่า สแกนนะคะ สแกนจ่ายนะคะ จากนั้นก็ นำ มาสแกนตรงนี้นะคะ แล้วก็ ให้หลังจากที่สแกนจ่ายเงินจำนวน 199 เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมันก็จะมีสลิปใช่ไหม ให้อัปโหลดสลิปตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วกด add ภาพเข้าไปนะคะ ตรงนี้ตรงเป็นรหัสตรงนี้ให้คัดลอกไปใส่ ที่คำว่าบันทึกนะคะ เขาจะให้เราใส่บันทึกความจำนะคะ ให้คัดลอกตรงนี้ไปใส่นะคะ แล้วก็มาอัปโหลดสลิปตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รอนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อแอดมินก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าช้าหรือยังไงนะคะ สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นการเติมเงินนะคะ ถ้าเกิดเงินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ เงินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปเลือก ส่วนที่เป็น power bank ที่เราต้องการจะลงทุนนะคะ เช่าขุดนั่นเองนะคะ ก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดปุ๊บ พอกดแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดยืนยันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะลงทุนซื้อเครื่องนี้นะคะ ไปดูในส่วนของการถอนเงินนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำ60 บาทนะคะ ก็ตรงนี้ให้ใส่ยอดเงินนะคะ อาจจะเป็นสมมติว่า 60 บาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรหัส เมื่อตอนที่เราตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ ให้นำรหัสตรงนั้นที่เราตั้งมากรอกตรงนี้นะคะ หลังจากที่ กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ยอดเงินและกรอกรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากดตรงนี้ได้เลยค่ะคำว่าถอนนะคะ หลังจากที่กดถอนแล้วนะคะ ก็รอประมาณไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะสำหรับการเติมเงินและการถอนเงินของเว็บนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือเมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ ให้ครบหมดทุกช่องนะ จากนั้นก็ให้ไปที่คำว่าลงทุนนะคะ จากนั้นก็มากดตรงนี้นะคะ ที่เขาให้ฟรีนะคะ ก็กดยืนยันไปเลยนะคะ จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอเวลาตรงนี้ที่ยอดเงินมันขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปรับนั่นเองนะคะ กดรับเงินตรงนี้นะคะ กดรับเงินได้ทุกชั่วโมงนะคะ หรือจะ 4-5 ชั่วโมงค่อยมากดรับก็ได้นะคะ ถ้ายอดเงินตรงนี้ถึง 60 บาทนะคะ ก็สามารถกดถอนได้เลยค่ะ ถอนเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ ก่อนจะถอนเงินก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ ว่าบัญชีถูกต้อง กับชื่อของเรานะคะ เพื่อจะไม่ผิดพลาดในการถอนเงินนะคะ สำหรับในส่วนตรงนี้ก็เป็นสมาชิกที่เราแนะนำนะคะ ถ้าลูกทีมของเรานะคะ เติมเงินเราก็จะได้ค่าคอมนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียดกันได้ก่อนที่จะลงทุนนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ชอบสายฟรีนะคะ เว็บนี้ทำได้เช่นกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนนะคะ ก็ศึกษารายละเอียดให้ดีนะคะ แล้วก็รับความเสี่ยงได้นะคะ เพราะแอดจะบอกอยู่เสมอว่าสมาชิกฟรีก็ทำฟรีไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ ลงทุนก็แล้วแต่สมาชิกทุกคนเลยนะคะ แอดไม่ได้บังคับนะ แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะลองทำเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ